ย้อนโพสต์ ติ๊ก ส่งถึงหนุ่มศรราม ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อน กลายเป็นข่าวโด่งดังอย่างมาก เมื่อหนุ่มศรรามออกมาโพสต์ประกาศการแยกทางกับอดีตภรรยา อย่างเป็นทางการผ่าน ไอ จี ซึ่งทำให้ เอฟ ซี ต่างเข้ามาให้กำลังใจ แสดงความคิดเห็นถึงทั้งคู่กันอย่างล้นหลาม อย่างไรก็ตามก็ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ เพราะถึงแม้จะเซ็นใบหย่ากันแล้ว แต่หนุ่มศรรามและติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ยังคงใช้ชีวิตด้วยกัน มีภาพไปไหนมาไหน ทำกิจกรรมด้วยกันอยู่ แถมยังดูหวานชื่นเหมือนตอนที่ยังเป็นสามีภรรยากันด้วย อย่างเมื่อตอนที่ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีของหนุ่มศรราม ทางติ๊กก็ยังมาร่วมปาร์ตี้เล็กๆ แบบคนในครอบครัว พร้อมหน้ากับคุณแม่ของฝ่ายชายด้วย และติ๊กก็ยังได้โพสต์ภาพครอบครัวสุขสันต์อีกต่างหาก พร้อมยังโพสต์แคปชั่นที่ให้คำอวยพรกับสามี และก็บอกว่าเราอาจจะเจอกัน รักกันในช่วงจังหวะชีวิตไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความไม่สมบูรณ์แบบทำให้สมบูรณ์แบบในแบบของเราได้ ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อน แล้วแท็กถึงคุณศรรามด้วย และทางหนุ่มศรรามก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่าขอบพระคุณมากนะครับที่รัก วีจิคือความรักและความสมบูรณ์ในชีวิตของเรา เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับผม รัก ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้าไปร่วมอวยพรวันเกิดเป็นจำนวนมาก